ถือเป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจหญิงมากความสามารถ ที่น่าจับตามองอยู่ในขณะนี้สำหรับคุณนินิว นิภารัตน์ สาลิกาเจ้าของแบรนด์ตำนัวน้ำปลาร้าปรุงรสชื่อดัง ที่ล่าสุดได้รับการคัดเลือกให้เข้ารับ สาม รางวัลใหญ่แห่งปี กับรางวัล Manager Awards สองพันยี่สิบสาม รางวัล Thailand Industry of the Year และ Asia Product Awards สองพันยี่สิบสาม จากสมัชชานักจัดรายการวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ที่ร่วมกับสมาคมธุรกิจอาเซียน สภาประชาสังคมแห่งประเทศไทย และกลุ่มสหการอุตสาหกรรมภาคเอเชีย โดยปัจจุบันแบรนด์น้ำปลาร้าตำนัวมีด้วยกันทั้งหมด สี่ สูตร คือสูตรดั้งเดิม สูตรกัญชา ที่ผลิตมาเป็นพิเศษสำหรับผู้บริโภคที่ต้องการความผ่อนคลาย ซึ่งทางแบรนด์ได้รับใบอนุญาตเป็นเจ้าแรกในไทย สูตรดับเบิลโหน่งสำหรับกลุ่มผู้บริโภคสายอีสานโดยเฉพาะ และสูตรอโรมาที่มีกลิ่นไม่แรงมาก เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทดลองทานปลาร้า แต่รับรองในเรื่องของความนัวที่ไม่แพ้รสชาติอื่นๆอย่างแน่นอน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนินิว นิภารัตน์สาลิกานะคะ เป็น ซี อี โอ น้ำปลาร้าตำนัวค่ะ วันนี้เราก็รับรางวัล สาม รางวัลเลยค่ะ ก็เป็นผู้จัดการดีผู้จัดการดีเด่นค่ะ แล้วก็รางวัลอุตสาหกรรมไทย แล้วก็รางวัล Asian Product Award ค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่ ค่ะ มั่นใจได้เลยว่าคุณภาพของเราได้รับมาตรฐานทั้ง จี เอ็ม พี เอส เอ ซี ซี พี แล้วก็ฮาลาลค่ะ อีกทั้งโรงงานเราก็รับผลิตแบรนด์ โอ อี เอ็ม ด้วยค่ะ ทางโรงเรารับสร้างแบรนด์นะคะสำหรับลูกค้าที่อยากทำแบรนด์สินค้า เรารับทำก็คือตั้งแต่ออกแบบผลิตภัณฑ์ มีครบจบที่นี่เลยค่ะใช่ค่ะ ตรงนี้ยอดขายดีมากๆเลยค่ะ ออกมาประมาณ ห้า ปีแล้ว ตอนนี้มีอยู่ สี่ สูตรค่ะ ก็สูตรดั้งเดิม สูตรดับเบิลโหน่งค่ะ แล้วก็สูตรกัญชา แล้วก็สูตรอโรมานี่ก็ยังเป็น the best seller อยู่ ใช่ค่ะสำหรับสูตรดับเบิลโหน่งก็สำหรับคนที่ชอบทานแบบรสอีสาน original เลยอะค่ะ ส่วนส่วนสูตรกัญชาก็โดยเฉพาะสำหรับคนที่แบบ ชอบกันชอบน้ำปลาร้ากัญชาแล้วก็สูตรเหมือนแบบ น้ำปลาร้าอารมณ์ดีอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สูตรเอ่ออโรมาสำหรับคนที่ไม่ชอบทานน้ำปลาร้ามากค่ะกลิ่นน้ำปลาร้าจะไม่แรงตอนนี้ของเราก็จะมีน้ำพริกเผาค่ะลายซอสก็จะมีค่ะ เรารับทำ โอ อี เอ็ม ด้วย One Stop Service ในที่นี้ก็คือ หนึ่ง ออกแบบเราดิวทุกอย่างให้หมดเลย แล้วก็รับทำ พี อาร์ ด้วยค่ะ สื่อโฆษณาด้วย ทางนิวก็อยากเจาะหลาย ๆ กลุ่มของลูกค้าใช่ค่ะ ก็เลยอยากจะทำการตลาดแบบให้ครบวงจรหน้าก็ยังมีสินค้าที่เราจะออกมาอยู่ค่ะ แต่ตอนนี้เราขอเราขออุบไว้ก่อน ยังไงก็ขอให้ทดลองสินค้าดูก่อนนะคะ มั่นใจได้เลยค่ะว่ารสชาติของเรา อร่อยกลมกล่อมเรามีหลายสูตรให้เลือกค่ะ เหมาะเหมาะกับทุกกลุ่มเลย ช่องทาง Facebook ก็น้ำปลาร้าตำนัวแซบนัวนัวค่ะ ผ่านช่องทาง TikTok ก็ TikTok Official เอ้ยตำนัว Official ค่ะและใช่ค่ะ ผ่าน ไลน์ แอดก็ตำนัว Official เหมือนกัน สามารถซื้อได้ที่ ห้างซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปเลยค่ะ แล้วก็ เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาค่ะ